ต้องบอกว่าไม่มีผู้นำองค์กรทางด้านธุรกิจคนใดนะครับที่อยู่ยงคงกระพันผ่านการเปลี่ยนผ่านมากมายของโลกโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ Mark Zuckerberg เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขาเป็นหนุ่มน้อยยอดอัจฉริยะนะครับเมื่อย้อนกลับไปตอนที่เขาเริ่มสร้าง Facebook ในปี สองพันสี่ เขาได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์เราอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนนะครับผ่านเครือข่ายโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ที่กระจายไปทั่วโลกทุกคนเชื่อมต่อกันทุกคนสามารถเสพข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับที่ Mark Zuckerberg ทำแต่ว่ามีบทความหนึ่งนะครับจากเว็บไซต์ Business Insider นะครับที่วิเคราะห์ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับที่ Mark Zuckerberg ต้องลงจากตำแหน่งเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Mark Zuckerberg กันอีกครั้งนะครับเป็นบทความจากเว็บไซต์ Business Insider นะครับที่ถือได้ว่าวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าปัญหาต่างๆมากมายนะครับที่เกิดกับ Meta และตัว Mark Zuckerberg เองนะครับทั้งความมั่งคั่งที่ลดลงไปอย่างรวดเร็วแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับที่กำลังมีคู่แข่งอย่าง TikTok เข้ามาแย่งฐานผู้ใช้งานที่สำคัญมากๆนะครับอย่างกลุ่มวัยรุ่นซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่า TikTok กลายเป็นผู้นำเทรนด์ต่างๆนะครับในโลกเครือข่ายโซเชียลมีเดียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแซงหน้าฝั่ง Facebook ไปนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยล่าสุดนะครับที่ ในงาน Meta Connect นะครับที่ทาง Mark Zuckerberg เองเนี่ยออกมา present เรื่องราวเกี่ยวกับโลก Metaverse แล้วก็การสาธิตอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงเทรนด์ธุรกิจที่พวกเขาต้องการจะดำเนินไปและโน้มน้าวกลุ่มนักลงทุนว่าการลงทุนมหาศาลของ Zuckerberg ในเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้เนี่ยมันคุ้มค่านะครับแต่สิ่งที่ประกาศออกมาเนี่ยมันก็น่าตกใจนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ทาง Mark Zuckerberg ได้กล่าวออกมาไม่ว่าจะเป็นชุด วี อาร์ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ที่เชื่อมต่อโลก Metaverse นะครับของ Mark Zuckerberg เนี่ยมันจะคุ้มค่าจริงๆหรือไม่นะครับเราต้องมีอวตารในโลก Metaverse จริงๆหรือไม่แล้วมันจะ mass ได้เหมือนกับที่ Facebook ทำได้หรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า Mark Zuckerberg เนี่ยจมอยู่กับโลกนี้นะครับเขาตื่นเต้นมากจนเกินไปกับโลก Metaverse แห่งนี้ดูเหมือนจะหมกมุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันคงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทาง Meta เองเนี่ยใช้เงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในการพัฒนาโลก Metaverse ใหม่ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นชัดเจนมากนักนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีผู้ใช้เพียง สามแสน คนเท่านั้นที่เข้าสู่ระบบ Horizon Worlds ของ Facebook แต่ว่ามันเป็นจำนวนที่น้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ สองพันเก้าร้อย ล้านคนที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook และแน่นอนนะครับว่าการเดิมพันครั้งนี้เนี่ย Wall Street จับตาดูโปรเจกต์นี้อย่างตั้งมั่นนะครับ โดยมูลค่าหุ้นของ Meta เนี่ยลดลงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ตกต่ำมากๆ นั่นก็ทำให้มูลค่าทรัพย์สินนะครับ อันดับเศรษฐีของ Mark Zuckerberg เนี่ยแทบจะไม่ติดท็อป สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองรวมถึงรายงานข้อมูลเชิงลึกหลายๆอย่างนะครับที่ออกมาแม้แพลตฟอร์มอย่าง Facebook และ Instagram เนี่ยจะ ทำรายได้อย่างมหาศาลเหมือนเคยนะครับ แต่ว่าฐานผู้ใช้ของ Facebook นี่ก็ลดลงเป็นครั้งแรกนะครับ รวมถึงการสูญเสียกลุ่มผู้ใช้งานที่สำคัญมากๆ ก็คือกลุ่มคนอายุน้อยไปอย่าง TikTok นั่นเอง และดูเหมือนว่าทาง Zuckerberg จะไม่ค่อยแคร์สิ่งที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมุ่งหน้าไปที่ Metaverse แบบเต็มตัว มองว่ามันเป็นโลกใหม่ที่จะพลิกบริษัท Meta ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ซึ่ง Meta เองเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาทางธุรกิจรุนแรงที่สุดใน รอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยทั่วโลกเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่ Facebook เข้าสู่ตลาดหุ้นด้วยซ้ำนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งเนี่ยทำให้ผลกำไรของบริษัทลดลงไปนะครับ รวมถึงเรื่องการจัดการนโยบายความเป็นส่วนตัวใหม่ของ Apple นะครับ App Tracking Transparency เองได้จำกัดความสามารถของ Facebook และ Instagram ในการรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้นะครับ ซึ่งทำให้ Meta เนี่ยรายได้หายไปประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ หลังจากการมีการปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่ของ Apple ในครั้งนี้ และปัญหาหลายๆอย่างนะครับที่คุกคามแพลตฟอร์มของ Facebook เองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยสังคมที่ toxic มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อมูลต่างๆ fake news ก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้เลยนะครับ รวมถึงทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญมันก็มาจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้โดยเฉพาะ Facebook นะครับ เพราะว่าเป็นเจ้าตลาดใหญ่มีผู้ใช้งานหลายพันล้านคนทั่วโลก โอ้โห ขนาดเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โรฮิงญาในพม่านะครับ มีการนำแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยไปปั่นจนคนตายกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมันทำให้สังคมเนี่ยยิ่งเลวร้ายลงไปทั้งเรื่องความคิดทางการเมือง เรื่อง toxic ต่างๆที่อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ มันไม่เป็นผลดีเลยนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม Facebook เอง เพราะว่ามันมีแต่ผู้ใช้ที่จะลดจำนวนลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันไม่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับในโลกของเทคโนโลยีเอง บริษัทที่เคยคิดว่าใหญ่มากๆ ไม่คิดว่าใครจะมาล้มได้โนเกียเอง หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง MySpace ไฮไฟ ต่างๆเนี่ยก็ล้มลงมาได้นะครับ และบางครั้งเนี่ยมันใช้เวลาเพียงไม่นานเท่านั้นนะครับ บริษัทก็ล้มคลืนลงมาได้ทันทีซึ่งปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นปัญหาที่แทบจะกลายมาเป็นวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์เรือธงของบริษัท รวมถึงการปรับภาพลักษณ์ที่ออกสู่สาธารณะใหม่นะครับและแสดงให้นักลงทุนเห็นว่าธุรกิจของบริษัทเนี่ยสามารถอยู่รอดได้นะครับจากภาวะความวุ่นวายทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่ากลับกันนะครับจุดสนใจของซักเกอร์เบิร์กเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปัจจุบันของแพลตฟอร์มของพวกเขาเลยนะครับแต่เขากลับหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขามองว่าเป็นอนาคตของ Meta ซึ่งมันอาจจะเป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมก็ได้นะครับหากมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเมื่อ Metaverse มันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆแต่มันยังไม่เป็นภาพที่ชัดเจนมากนักนะครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยอาจจะเห็นเพียงคนเดียวก็ได้นะครับว่า Metaverse คืออนาคตของ Meta แต่นักลงทุนต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มองเหมือนที่มาร์คมองแต่อย่างใด พวกเขาต้องการผู้นำที่สามารถมองเห็นบริษัทได้อย่างชัดเจน ไม่ได้นำอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมีการยกตัวอย่างนะครับ หากเป็นบิลเกตเองเนี่ยเขาคงมองออกอยู่แล้วนะครับว่าถึงเวลาที่จะต้องก้าวออกจาก Microsoft ไป หรือแม้กระทั่ง Larry Page และ Sergey Brin ที่รู้ตัวเองนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะมอบ Google ให้กับคนอื่น ซึ่ง Zuckerberg ก็ควรจะทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แน่นอนว่า Zuckerberg เองเนี่ยมีการครอบงำแทบจะทั้งหมดในกิจการภายในบริษัท ซึ่งในทุกๆด้านเนี่ยเขาก็ควบคุมแบบเบ็ดเสร็จนะครับ โดยเฉพาะโปรเจกต์ Metaverse เองเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมทุกอย่างอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากๆนะครับ ทุกรายละเอียดของมัน ซึ่งมีข้อมูลจาก New York Times นะครับที่ระบุว่าหลังจากที่มีการล้อเลียนเรื่องอวตารที่เหมือนตุ๊กตาที่มีการปล่อยออกมาครั้งแรกเนี่ยซักเกอร์เบิร์กเนี่ยรู้สึกโกรธมากๆนะครับแล้วก็หมกมุ่นในการสร้างรูปแบบใหม่ จนเหล่า graphic designer เนี่ยต้องวาดใบหน้าของเขา สี่สิบ แบบใน หนึ่ง เดือน จนกว่าจะได้รับการอนุมัติในท้ายที่สุดนั่นเอง ภายในบริษัทเองพนักงานบอกกับ New York Times ว่าเหล่าพนักงาน Meta เนี่ยอ้างถึงโครงการ Metaverse นะครับ โดยใช้ชื่อย่อโครงการนี้ว่า เอ็ม เอ็ม เอช หรือ Make Mark Happy ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดกับบริษัทที่ติดอันดับ Fortune ห้าร้อย เป็นบริษัทระดับโลก มีรายได้มหาศาลอย่าง Meta นะครับ มันเหมาะกับโครงการโปรเจกต์นักศึกษาเล็กๆ เหมือนตอนที่ Mark Zuckerberg ทำ Facebook ในช่วงแรกที่หอพักในมหาวิทยาลัย Harvard มากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาร์กกลับไปหมกมุ่นในสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยไม่ได้ต้องการมันเลย บางทีเองเนี่ย Mark Zuckerberg อาจจะไม่ต้องการที่จะผลักดัน Facebook หรือ Instagram อีกต่อไปก็เป็นได้นะครับ เพราะงานที่ต้องทำเนี่ยเพื่อรักษาแพลตฟอร์ม มันไม่ใช่งานที่เขาชอบทำสักเท่าไหร่ และมือขวามือดีอย่างเชอริลแซนเบิร์กเองเนี่ยก็ได้ลาจากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับที่ Mark Zuckerberg ควรก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Meta เสียทีนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Mark Zuckerberg กับ Meta ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ